สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากัน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างที่ผมชี้นี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็จะลดค่าครูให้ก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับ วันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์หรือให้ความรู้เพิ่มเติม แต่เน้นไปที่การอธิบายนะครับ ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา ด้านของความรักหรือภพปัตตนินั่นเองนะครับ สิ่งนี้ผมคิดว่าหลายคนเนี่ยกำลังรอคอยสำหรับคนราศีกันลัคนากันนะครับ ว่า เออ มันมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้ยินมาว่า คนกันเนี่ยมักจะอาภัพรักนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าจริงหรือไม่หรืออย่างไรนะครับ อาภัพยังไงยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ อันดับแรกต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือการอธิบาย ไม่ใช่เป็นหมายถึงว่าเน้นการอธิบาย แต่จะมีการพยากรณ์แค่จุดเดียวเท่านั้นคือจุดความรักนะครับ ไม่ใช่การพยากรณ์รายเดือนนะครับ ถ้าใครอยากฟังคำพยากรณ์รายเดือนหรือการพยากรณ์ล้วนๆเนี่ยรอกลางเดือนนะครับ มันจะมีทุกกลางเดือน เพราะว่าผมจะไม่ลงแต่ต้นเดือน เพราะว่าถ้าลงต้นเดือนคนจะดูน้อยนะครับ แล้วมันก็จะแบบ ไม่ค่อยดูอะไรเงี้ย ก็เลยเอาเป็นว่าลงกลางเดือนมันจะเป็นของเดือนถัดไปนะ แต่เป็นช่วงกลางเดือนติดตามได้นั่นเองนะครับ อันนั้นเรียกว่าดาวย้ายกับด้านของเจาะลึกห้าเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเนาะไปติดตามในจุดนั้น อันนี้มันแค่ต้นเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่การพยากรณ์ล้วนโอเค จุดนี้จะเป็นการ พยากรณ์แค่จุดเดียวเรื่องของความรักของคุณแล้วอธิบาย นะครับ อาจจะพูดเยอะพูดแยะอาจจะแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบสอนอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะคิดว่าสอนแต่ตามจริงเป็นการแนะนำไม่ใช่เป็นการสอนนะครับโอเคประมาณนี้ครับที่เราไปดูที่จุดกำเนิดราศีกันอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนา คนกันเนี่ยต้องฟังคลิปนี้เลยบอกเลยเพราะว่า ถ้าคุณไม่ฟังคุณจะไม่เข้าใจตัวเองแล้วคุณก็จะหลงอยู่กับ ความคิดไปเองของคุณนะครับคือกันเนี่ยต้องบอกไว้ว่ามันจริงหรือเปล่าที่บอกว่าอันดับแรกเนาะคุณอยากถามว่า จริงหรือเปล่าคนกันเนี่ยมักจะมีปัญหาด้านความรักอันนี้ตอบเลยว่าจริง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ทราบเพราะว่าเขาไม่พูดคือไม่ได้คือเข้าใจไหมว่ามันเป็นมารยาทที่เราจะไปถามทุกคนก็ไม่ได้ถูกป่ะครับยกเว้นเขาพูดเรื่องความรักเราก็เลยอ่ะแง้มๆถามไปบ้างอะไรเงี้ยจากประสบการณ์คนกันเนี่ยดูดวงเยอะนะครับแล้วก็โดยเฉพาะช่วงนี้ด้วยนะครับก็คือหมายถึงว่าดูเยอะกว่าชาวบ้านแต่หมายถึงเดือนนี้ดูน้อยแต่หมายถึงว่าดูเยอะกว่าชาวบ้านโอเค เพราะว่ากันน่าจะเป็นหาที่ดาวราหูเล็งหลักนั่นแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเรื่องของราหูเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่พื้นวาสนากันก่อนนะครับถามว่าจริงไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคนกันไม่งั้นเขาจะบอกว่าหญิงสาวพรหมจรรย์ถือรวงข้าวนะครับอ่ามันปรากฏตั้งแต่โลโก้แล้วว่าเป็นหญิงสาวไม่พอนะต้องเป็นพรหมจรรย์ด้วยบางคนอาจจะงงว่าทำไมต้องเป็นหญิงสาวทำไมไม่เป็นคนคู่หรือคือมันได้เพศเดียวไงครับถ้าเป็นคนเดียวเนาะ จะเป็นคนคู่ไม่ได้เพราะถ้าคนคู่มันจะเป็นราศีมิถุนหรือราศีเมถุนดังนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นผู้หญิงที่มันหมายถึงความลังเลก็เลยทำให้หมายถึงผู้หญิงอ่ะเป็นนิสัยลังเลครับก็เลยทำให้เป็นผู้หญิงแทนผู้ชายไม่ชายผู้ชายเข้าใจไหมครับแล้วทำไมต้องเป็นพรหมจรรย์ด้วยจะเป็นผู้ชายพรหมจรรย์ก็ได้ก็อย่างที่บอกไปว่าต้องเป็นผู้หญิงเพราะมีความคิดที่เป็นสองส่วน อ่าเป็นความผู้หญิงที่ต้องเป็นพรหมจรรย์ด้วยหมายความว่าเป็นคนที่มักจะ โสด หรือโสดยาวกว่าชาวบ้านคือหมายความว่าอาจจะมีความรักเนี่ยช้ากว่าชาวบ้านหรือสมหวังเรื่องของความรักช้ากว่าชาวบ้านคนกันเนี่ยต้องลองผิดลองถูกเรื่องของความรักครับเพราะว่ามันเป็นพื้นวาสนาอันเนี้ยบอกไว้เลยว่ามันคือพื้นวาสนาที่คนกันทุกคนเกิดมาเนี่ยเป็นราศีกันหรือลัคนากันเนี่ยจะต้องเจอครับตามจริงมันไม่ใช่แค่กันนะมันมีอยู่สี่ราศีจำพวกเดียวกันเนี่ยก็คือราศีมิถุนราศีกันราศีธนูและราศีมีน เกณฑ์ลัคนาคือภพปัตตนิเนี่ยมันจะแกว่ง เลยทำให้ ขออภัยครับสงสัยแบตคงจะเสื่อมแล้วมันต้องชาร์จทุกวี่ทุกวันเลยโอเค อ่าเรามาต่อกันคืออย่างนี้ครับมันบ่งบอกแต่วาสนาที่พวกคุณเนี่ยเกิดมาแล้วครับอันนี้คือวาสนาที่หลายคนจะคิดว่าการกระทำเท่ากับผลแห่งการกระทำ คือคือคน คนที่มั่นใจคนที่เป็นแบบ สุขนิยมหรือเป็นคนที่ วิทยาศาสตร์คือเขาเขาในไหนเชื่อถือในวิทยาศาสตร์ไม่ชอบไม่ชอบเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น คือผมเองอ่ะไม่ได้ปฏิเสธเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นหรือเรียกว่าไสยศาสตร์นะครับแต่แค่ไม่ได้อินกับมันมากแค่นั้นเองแต่ว่าเชื่ออยู่นะว่ามีจริงนะครับคือหมายความว่าอะไรที่เราไม่ทราบอ่ะมันคือไสยศาสตร์ทั้งหมดอันนี้แปลว่าอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงว่า มนต์ดำไสยศาสตร์อย่างนั้นไม่ใช่ครับมันคนละเรื่องคำว่าไสยศาสตร์หมายถึงไม่มีที่มาหมายถึงเราคือโหราศาสตร์เหมือนจะไม่มีที่มาเนาะแต่ตามจริงมันมาจากสถิตินะครับดังนั้นเนี่ยมันคือการเก็บรวบรวม พุทธศาสนาก็มาจากสถิติได้เหมือนกันนะเพราะว่าคือพระพุทธองค์อ่ะพูดคือได้เขาเรียกอะไรอ่ะได้ตรัสสอนใช่ไหมครับ คือความจริงอันประเสริฐละแต่ว่าเราอ่ะสามารถเก็บสถิติ แล้วลอยลองเขาเรียกว่าเดินรอยตามท่านที่ได้ตรัสเอาไว้จริงหรือเปล่าอ่ะมันก็จริงอะไรเงี้ยก็คือสามารถเป็นสถิติได้นะครับในเรื่องของพุทธศาสนาเนาะหรือหลักคำสอนทางพุทธศาสนาอันเนี้ยคือคือบางคนนับถือคริสต์อาจจะไม่เข้าใจเนาะแต่เอาเป็นว่าก็คือ คือรู้ไว้บ้างก็ดีไม่ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณเปลี่ยนศาสนานะครับแต่รู้ไว้บ้างก็ดีเนาะเพราะว่ามันเป็นเหตุเป็นผลที่ดีคือเอาแต่คำว่าเหมือนวิชาหนึ่งอะครับที่เราเรียนไม่ต้องคิดมากว่าเฮ้ยอย่าไปคิดว่ามันเป็นศาสนาแต่คิดว่ามันคือคือพุทธศาสนาเขาไม่บังคับอะไรเลยนะครับใครจะนับถือไม่นับถือใครจะนับถือคริสต์มาฟังพุทธก็ไม่เป็นไรก็พุทธเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะคือพุทธเนี่ยชิวๆสบายๆเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับทีนี้ กันเนี่ยภพปัตตนิอยู่ที่ภพที่เจ็ดเรียกว่าภพตรงกันข้ามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนาะเจ็ดเนี่ยเป็นภพปัตตนิมีความสัมพันธ์คือเกณฑ์ลัคนา มันมีความสำคัญตรงที่ว่า เป็น partner เป็น เขาเรียกว่าหุ้นส่วน เป็นคู่สัญญาเป็นการผูกมัด เขาเรียกว่าซึ่งกันและกันเรียกว่าบุคคลสองบุคคลขึ้นไปเนาะ ก็คือปัตตนิเนี่ยมันหมายถึงว่าหุ้นส่วนหุ้นส่วนมันอาจจะเป็นห้างหุ้นส่วนได้ไงแต่หมายถึงว่าส่วนใหญ่เขาจะเอาเป็นคู่เนาะแต่ตามจริงมันมากกว่าคู่ได้นะครับแต่เราอาจจะตีความว่าเป็นคู่เฉยๆตามจริงมันแปลว่าคู่สัญญามันไม่ได้หมายถึงจำกัดว่าแค่สองนะเออเพราะคนเรามีคู่คู่หลายคนไม่ได้หมายถึงว่าคนเราจะมีคู่คนเดียวนะครับต้องเข้าใจนะ เนื้อคู่ของเรามีหลายคนเพราะในตามหลักพุทธศาสนายังบอกไว้เลยว่าคนเราอะเวียนว่ายตายเกิดร้อยชาติพันชาติมาแล้วนะครับดังนั้นเราจะเจอคู่แต่ละชาติเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วเราก็ทำบุญร่วมกันมาถ้ามันบุญสัมพันธ์กันหมายความว่าในชาติเนี้ยที่เราเกิดมาเนี่ยบังเอิญเกิดเป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็จะได้เจอกันแต่คุณเคยเห็นงูเกงกองไหมครับคือคือเรื่องที่เขาเคยผูก นิยายหรือละครเนี่ยที่เป็นคนรักกับงูเอยอะไรแม่เบี้ยอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละมันคือหมายถึงว่าคนที่มีบุญสัมพันธ์กันในชาติที่แล้วแต่ มันมีสัญญาเดิมเก่าแต่มันมันเกิดในรูปแบบที่เป็นคนหนึ่งเป็นคนหรือมนุษย์อีกคนหนึ่งเป็นเดรัจฉานอ่ะนี่คือความไม่สัมพันธ์กันผมถึงบอกว่าอย่าไปสนใจเรื่องเนื้อคู่ชาติที่แล้วชาติที่แล้วคือชาติที่แล้วเราลืมไปแล้วเราไม่ต้องสนใจเราอย่าไปยึดติดคำว่าเนื้อคู่นะครับคุณอยากได้ใครเป็นเนื้อคู่คุณจูงมือคนคนนั้นไปทำบุญร่วมกันเรียกว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ทำมันชาตินี้นี่แหละไม่ต้องสนใจชาติที่แล้วหรือชาติหน้านะครับเอาชาตินี้ไว้ก่อนฉันอยากสมหวังชาตินี้ฉันอยากสมหวังกับคนคนนี้แต่วงเล็บนะเขาต้องไปกับคุณด้วยใจจริงหมายถึงว่าไม่ใช่ไปเพราะเกรงใจแต่เขาต้องไปกับคุณเพราะเขาอยากไปด้วยอยากทำบุญร่วมกับคุณนะอ่ะเนี่ยแหละมันจะเริ่มเป็นจิตดวงเดียวกันหมายถึงหล่อหลอมเป็นจุดเดียวกันอ่าเริ่ม เขาเรียกว่าสร้างกุศลร่วมกันเริ่มมีบุญสัมพันธ์กันละอ่ะก็เริ่มไปเรื่อยๆทำเรื่อยๆทำบ่อยๆรับรองว่ามันดีกว่าชาติที่แล้วเยอะมันดีกว่าคู่เนื้อคู่ชาติที่แล้วเยอะครับหรือชาติหน้าอะไรก็ว่าไปแต่มันจะส่งผลไปถึงชาติหน้าได้ด้วยนะถ้ามันเหลือบุญ ไปต่อนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือทำไว้เยอะมันก็จะไปต่อชาติหน้าๆแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยดังนั้นเนี่ยอย่าไปสนใจผมถึงเคยพูดเสมอว่าอย่าไปสนใจอดีตผ่านไปแล้วมันแก้กรรมไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึงจะเกิดอะไรขึ้นเปลี่ยนแปลงได้เสมอให้เราโฟกัสกับปัจจุบันถ้าอยากได้ดีอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปโฟกัสอนาคตเพราะอนาคตยังมาไม่ถึงเปลี่ยนแปลงได้เสมอจำไว้ครับดังนั้นเนี่ยทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้ววันนี้จะไปปรากฏในวันพรุ่งนี้เองเข้าใจไหมครับผลแห่งวันนี้มันจะเดี๋ยวหมายถึงอนาคตมันจะมาถึงในวันนี้เองนะครับแล้วเราก็จะได้ มีความสุขทุกวันทำทุกวันมีความสุขทุกวันเข้าใจได้ยังนะครับถ้าใครรู้กฎของอดีตปัจจุบันอนาคตเราจะเข้าใจมันไม่ได้เรื่องยากหรอกแต่มันแค่สับสนหรืออาจจะคิดไม่ถึงก็แค่นั้นเองนะครับก็ไปเรียนรู้กันซะ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ทีนี้การจะแก้คือคำว่าอาภัพรักมาจากตรงไหนอะทีนี้เรามาทำความเข้าใจว่าคำว่าอาภัพรักมาจากไหนของคนราศีกันลัคนากัน ต้องแปลความก่อนว่าอาภัพรักแปลว่าสมหวังยากหรือการที่มีความรักแล้วไม่สมหวังสักทีผิดพลาดอยู่เรื่อยไปบางคนต้องมีคู่หลายคนเพราะคนแรกก็ไม่ใช่ก็เปลี่ยนคนที่สองไม่ใช่ก็เปลี่ยนคนที่สามไม่ใช่ก็เปลี่ยน บอกเลยนะคนกันเนี่ยเกณฑ์ลัคนาจะแกว่งหมายถึงการต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและมันจะหมายถึงมากกว่าหนึ่งครั้งขึ้นไป เรื่องผมจะบอกเลยนะความคิดของคุณก็ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดในความคิดครั้งแรกหมายความว่าคุณจะไม่มีทาง เลือกสิ่งแรกเลยแต่คุณจะต้อง ลังเลก่อนแล้วคุณก็จะต้องค่อยเลือกนะครับอันนี้คือความลังเลอันดับแรกคือตัวตนคุณยังไม่มั่นคงเลยครับคุณจะไปทำให้ ชีวิตของคุณมั่นคงได้ยังไงถูกปะ มันแก้ยากนะอันนี้บอกเลยเพราะว่ามันลงลัคนาโดยเฉพาะลัคนาแต่ราศีเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะลังเลเบอร์ไหน แต่มันอยู่ที่ดาวสถิตแหละอืมสองคือ อ่าเรื่องของความอ่าความรักหรือคู่ครองนี่แหละจะพูดพร้อมกันพอดี คู่ครองกับความรักเนี่ย คุณก็จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าคนคนนั้นจะใช่ไม่งั้นคุณก็จะเปลี่ยนอยู่อย่างนั้นน่ะบอกเลยนะเปลี่ยนไปเท่าที่คุณจะรู้สึกว่าคนนี้คือใช่ที่แท้จริงแล้วคุณถึงจะหยุดอันนี้คือข้อเสียมากๆเลยนะครับ แล้วคนกันเนี่ยอาภัพรักที่สุดในสิบสองราศีเรียกว่าเรียกเรียกว่าความรักได้ที่บวยอะครับอืม คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาพูดว่ามันอาภัพจากตรงไหนสามคือ การงาน งานของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆจนกว่าคุณจะรู้สึกว่าตรงนี้คือมั่นคงเหมือนกันคือความมั่นคงของคุณมันไม่มีเรื่องของเกณฑ์ลัคนาเนี่ยนะครับหมายถึงว่าสี่เรื่องอ่ะมันจะมี มันมันจะแกว่งมันจะไม่นิ่งคุณต้องรู้สึกว่ามัน พอละมันโอเคละคุณถึงจะนิ่งกับมันงานก็จะทำได้ยาว แต่ถ้ามันยังไม่ใช่คุณจะเปลี่ยนงานตลอดเลยครับอืม แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของครอบครัวหรือความมั่นคงคุณจะมียากคุณจะมีช้า แล้วคุณก็จะต้องมีการอาจจะมีการหย่าร้างได้บ่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ไงถ้ามันไม่ใช่คุณจะเปลี่ยนเพราะคุณไม่มั่นใจความคิดของคุณลังเลมันไม่ใช่ก็คงต้องเปลี่ยนคือคนกันเนี่ยเป็นคนที่กลับหลังหันคืออาจารย์ผมพูดบอกเลยว่าแบบ คนกันเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าขี้น้อยใจเป็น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 หญิงสาวเนาะขี้น้อยใจ หมายถึงเราก็เป็นหญิงสาวอ่ะเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคนขี้กังวลเป็นคน เอ่อ กลับหลังหันง่ายอะครับหมายความว่าท้อคิดคือเป็นคนท้อใจง่ายคือหมายถึงว่าทำทำไปมันไม่มั่นใจทำทำไปมันรู้สึกมันไม่ดีกลับหลังหันไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าคนกันเป็นแบบนี้จะไม่ดันทุลังทำต่อนะครับคือพูดได้ว่าหันเรือกลับลำเลยทันทีนะครับจะเป็นอย่างนี้ แล้วท่านมีดาวชุมนุมอยู่ในสี่ราศีอ่ะก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันซึ่งผมนี่แหละเป็นคนที่มีดาวชุมนุมอยู่ในสี่ราศีนั้นทำให้เป็นคนที่หันหลังกลับไวมากคือถ้ามันไม่ใช่ก็คือหันหลังกลับเลยนะครับ คนกันก็คล้ายๆแบบนี้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะ ขี้กังวล อืม กังวล กลัวนะครับกลัวไปก่อนกังวลไปก่อนนะครับอะไรลักษณะเนี้ยคือคือลักษณะรวมของความเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายก็มีความเป็น แบบนี้เหมือนกันนะ แต่มันน้อยกว่าผู้หญิงนะครับแต่ก็ยังเป็น ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ในตำแหน่งของดาวทั้งหมดเลยครับดาวเป็นตัวตัดสินเลยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ราศีหรือภพเรือนที่เรากำลังพูดอยู่และนี่คือกรอบเท่านั้นแต่ว่าตามจริงมันอยู่ที่ดาวครับถ้าดาวสถิตในราศีที่มันอ่อนไหวง่ายมันก็จะเป็นไปตามที่พูดเลยแต่ถ้าเผื่อดาวมันอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งขึ้นมาหน่อยอย่างน้อยก็ยังแค่รอบคอบหรืออาจจะแบบมีความลังเลอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ถึงกับเสียศูนย์แต่คนบางคนเสียศูนย์ไปเลยครับอืมอันนี้อยู่ที่ตำแหน่งของดวงดาวนั่นเองทีนี้ ถามว่าการอาภัพรักได้อย่างไรมันอาภัพเพราะตัวคุณเองนั่นแหละผมบอกเลย มันตัวคุณนั่นแหละเป็นคนอาภัพหมายว่าเป็นคนที่ทำให้เกิดความอาภัพนั้นไม่ต้องโทษดวงชะตาครับเพราะว่าคนกันเนี่ยเกิดมาพร้อมกับความลังเลและลวนเลเก่งนะครับคือลวนเลเก่งเป็นที่สุดดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ตัวคุณเนี่ยมักจะมีปัญหาด้านของความรักด้วยความ ที่เอาพูดง่ายๆนะ ถ้าคุณจะแก้ความรักมันต้องแก้ที่ความคิดและ mindset ของคุณตั้งแต่ได้ตั้งแต่แรกอะถ้าเผื่อคุณ อ่าขนาดไหนมั่นคงในความคิดได้ตัดสินใจโชะเดียวแล้วไม่มีการถอยหลังกลับมันคิดอีกรอบได้อะนั่นแหละคือวันนั้นที่คุณจะ ไม่โสดแล้วคุณก็จะ สมหวังเรื่องความรัก แต่มันยากนะบอกเลยว่ามันยากมันเป็นไปได้ยากมากๆเพราะว่า จุดเนี้ยมันคือจุดเกิดของคุณที่ถูกบังคับจำไว้นะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเกณฑ์ลัคนาตั้งแต่ตนุ การเงิน แล้วก็มาเป็นความรักเนี่ยแล้วก็จะเป็นคลิปของการงานต่อเนี่ยนะครับทุกอย่างมันคือ ถูกบังคับมาแล้วแต่มันมันความหนักเบาไม่เท่ากันแต่มันถูกบังคับมาแล้วว่าคนกลางต้องอาภัพรักอืมพูดง่ายๆต้องมีความลังเลต้องมีเงินก็เหมือนกันคุณก็จะได้มาง่ายมีกงสีคอยช่วยอันเนี้ยมันคือถูกล็อกรหัสมาแบบนี้แต่มันแค่จะหนักจะเบาเนี่ยต่างกันอยู่ที่ดาวสถิตเข้าใจไหมครับ สิ่งนี้มันคือไม่มีหมอดูคนไหนมาพูดนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้มีผมคนเดียวเชื่อเถอะนะครับ ให้รู้ไว้ว่าตัวเราเป็นแบบนี้มันถูกล็อกมาแล้วเหมือนกับใครล็อกมงนะครับก็คือล็อกรหัสคุณมาแบบนี้เลยว่าคุณจะต้องเจอแบบนี้แต่มันจะหนักเบามากกว่ากันแค่ไหนอยู่ที่ดาวสถิตโอเค ก็วิธีการอาภัพแก้อาภัพรักก็คือการที่พยายามหนักแน่นมั่นคงแต่ต้องหาข้อมูลดีๆเพราะอาจจะมี คืออย่าใช้ใจมากให้ใช้ทั้งใจและความคิดเพราะเดี๋ยวนี้โดนหลอกง่ายนะครับอืมต้องเข้าใจประมาณนี้ก่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ